ต้นกล้าคนดี วิถีอุทัย นวัตกรรมทรงอิทธิพล สร้างผู้บริหารเด่น ครูดี นักเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง โดยนายสุภพงษาจันทรัง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาผู้เรียน ซึ่งเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีความจำเป็นในการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพ สู่การเป็นพลเมืองโลก จึงกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนการพัฒนา ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า มุ่งสร้างเด็กอุทัยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ของสังคม ก้าวสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างมั่นคง คณะดำเนินงานได้ดำเนินการวิเคราะห์ถึงแรงบันดาลใจและเป้าหมายที่ทำให้นำไปประยุกต์ใช้ได้จริงอย่างมีประสิทธิภาพและทันสมัย นั่นคือ S O Analysis ซึ่งประกอบด้วยจุดแข็ง โอกาส แรงบันดาลใจ และผลลัพธ์ เน้นไปที่การทำงานร่วมกัน สร้างกลยุทธ์เพื่อส่งเสริมจุดแข็งและวิสัยทัศน์ สร้างความเป็นผู้นำในส่วนที่ตนเองโดดเด่น และโฟกัสไปที่ความเป็นไปได้ขององค์กร เพื่อช่วยส่งเสริม สนับสนุน ให้การสร้างวัฒนธรรมทางวิชาการบรรลุเป้าหมายไปได้ วัฒนธรรมทางวิชาการที่กล่าวถึง ให้น้ำหนักไปที่นวัตกรรมที่เกิดขึ้นอย่างมีอัตลักษณ์ และมีความเป็นเอกภาพในการดำเนินงาน ภายใต้แนวคิด ต้นกล้าคนดี วิถีอุทัย หรือเรียกให้เป็นสากลว่า Growth Mindset Great อุทัยธานี ซึ่งต้องมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ในนิยามความเป็นแบบอย่างที่กำหนดเฉพาะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง เพื่อเป็นการสร้างแนวคิดที่ทรงพลัง จึงกำหนดโลโก้ ต้นกล้าคนดีวิถีอุทัย เพื่อสะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ และแสดงความมีเอกภาพในการดำเนินงาน ประกอบด้วย สีเขียวของข้อความ ที่ระบุ ต้นกล้าคนดีวิถีอุทัย สพป อุทัยธานีเขตหนึ่ง ซึ่งหมายถึงบุคคลที่ได้รับการยกย่องเป็นแบบอย่างอันดีงาม ตามวิถีคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง โดยสีเขียวคือสีประจำจังหวัดอุทัยธานี ข้อความดังกล่าวอยู่บนรวงข้าวเหลืองอร่ามเป็นดั่งทอง ให้ความหมายอย่างลึกซึ้งถึงคุณค่าของข้าวที่เป็นพืชเศรษฐกิจหลักที่สร้างความเรืองรองสู่จังหวัดอุทัยธานี เปรียบเสมือนคุณค่าในตนเองของบุคคลที่ได้รับการยกย่องเป็นแบบอย่างอันดีงาม ส่วนปลายของรวงข้าวโน้มลงมาอย่างอ่อนน้อม เสมือนการอ่อนน้อมถ่อมตนของพี่น้องเพื่อนครู แม้จะมากด้วยองค์ความรู้ แต่ไม่เคยมองข้ามคุณค่าของผู้อื่น โลโก้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ถูกจัดวางอย่างเหมาะสมเหนือรวงข้าว แสดงถึงต้นสังกัด และเป็นบ้านหลังใหญ่ที่คอยให้ความดูแล และส่งเสริมสนับสนุนด้วยดีเสมอมา ทั้งหมดที่กล่าวอยู่ภายในกรอบสีทอง และพื้นหลังสีขาว ให้ความหมายอันโดดเด่นถึงความรุ่งเรือง เจริญก้าวหน้าในวิชาชีพ พื้นสีขาวคือความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ไร้ซึ่งความหม่นหมอง และปรองดองด้วยศักดิ์ศรีความเป็นวิชาชีพชั้นสูง ต้นกล้าคนดี วิถีอุทัย เป็นแนวคิดทรงอิทธิพล ที่ถูกนำมาสร้างพลังในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง โดยกำหนดไว้ทุกกิจกรรมของกลุ่มงาน ภายใต้ศูนย์บูรณาการยกระดับคุณภาพการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง ซึ่งในการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลให้เกิดได้จริงในสถานศึกษานั้น นอกจากปัจจัยภายนอกจากภาครัฐและชุมชนแล้ว หัวใจสำคัญคือการมีปัจจัยภายในที่เกื้อหนุนให้เกิดนวัตกรรมจริงๆขึ้นมาได้ ยกให้นวัตกรรมคือหัวใจของการพัฒนาตนเอง ซึ่งต้องกำหนดตัวชี้วัด หรือคุณค่าที่จะให้เกิดขึ้น แน่นอนว่าคุณค่าที่สำคัญที่สุดคือ Learning Outcome สถานศึกษาคือเวทีแห่งการเรียนรู้ หรือ Learning Platform ของบุคคลอย่างหลากหลาย มิใช่เพียงแค่ผู้เรียน แต่หมายรวมถึงข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ยอมเปิดกว้าง และสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนของนักคิด ที่สามารถจัดการเรียนรู้คุณภาพสูงแก่ศิษย์ เป็นการพัฒนาผู้เรียนที่บูรณาการร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน ทั้งนี้ต้องเรียนรู้จากการทำหน้าที่ของตน เป็นการพัฒนาตนเองและช่วยพัฒนาเพื่อนครู ทำงานเป็นทีม ไม่ทำงานแบบโดดเดี่ยว สถานศึกษาต้องได้รับการพัฒนาเป็นสัปปายสถานเพื่อการเรียนรู้ ต้องมีบรรยากาศที่เอื้อให้กล้าคิด โดยผู้บริหารและครูต้องไม่ตัดสินใคร เพียงเพราะเขาคิดต่างจากเรา นอกจากการคิดที่ทรงอิทธิพลแล้ว การปฏิบัติงานที่ทรงพลัง รวดเร็ว แสดงให้เห็นถึงความสำคัญอย่างสูงสุด ก็จัดอยู่ในการคิดที่ทรงพลังอีกด้วย โดยทุกฝ่ายในสถานศึกษาควรมีศรัทธา และหมั่นใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ในการค้นหาความรู้และความจริงอยู่เป็นประจำ เพราะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์จะเป็นฐานสำคัญของการทดสอบนวัตกรรมที่สร้างขึ้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง ดำเนินการภายใต้นโยบาย ห้า คุณภาพ ประกอบด้วย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณภาพ โรงเรียนคุณภาพ ครูคุณภาพ เครือข่ายพัฒนาคุณภาพ และนักเรียนคุณภาพ จึงร่วมมือกับสถานศึกษาทุกแห่งในสังกัด จัดทำข้อตกลงความร่วมมือในการยกระดับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และเป็นไปตามนโยบายมาตรฐานการศึกษา รวมทั้งกลยุทธ์ จุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังนี้ หนึ่ง ความร่วมมือด้านการบริหารจัดการองค์กรให้เข้มแข็ง มีประสิทธิภาพ สอง ความร่วมมือด้านยกระดับคุณภาพการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เกิดประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ดังนี้ สองจุดหนึ่ง พัฒนาการเรียนการสอนเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาปฐมวัยด้วยกระดุมโมเดล สองจุดสอง พัฒนาการเรียนการสอนโดยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งต้องอ่านออกเขียนได้ สองจุดสาม พัฒนาการเรียนการสอนโดยชั้นประถมศึกษาปีที่สองขึ้นไป อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขได้ ลายมือสวยยกชั้น สองจุดสี่ สถานศึกษาพัฒนาผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้เป็นคนดีมีคุณภาพ ตามแนวทาง ต้นกล้าคนดี วิถีอุทัย สองจุดห้า สถานศึกษาพัฒนาอาคารสถานที่ให้สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย และเป็นแหล่งเรียนรู้ สองจุดหก สถานศึกษาส่งเสริมการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ลงสู่การปฏิบัติโดยกระบวนการทางลูกเสือ นักเรียนทุกคนมีวินัย คุณธรรม จริยธรรม สมรรถนะ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรกำหนด รวมทั้งประพฤติปฏิบัติตามค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ สองจุดเจ็ด ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ ดี แอล ที วี หรือ ดี แอล ไอ ที ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการสร้างวัฒนธรรมต้นกล้าคนดีวิถีอุทัย เกิดนวัตกรรมอันทรงอิทธิพล เสริมสร้างผู้บริหารเด่น ครูดี และนักเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง จึงดำเนินการคัดสรรผลงาน นวัตกรรมต้นกล้าคนดีวิถีอุทัย โดยเป็นการส่งเสริมและกระตุ้น การพัฒนาวิชาชีพ ที่มุ่งให้สถานศึกษา ผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ได้ให้ความสำคัญ และตื่นตัวในการคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมทางการศึกษา ผลการคัดสรรรางวัลนวัตกรรมต้นกล้าคนดีวิถีอุทัย ประกอบด้วย รางวัลระดับเหรียญทอง จำนวน ห้า ผลงาน และเหรียญเงิน จำนวน สิบสาม ผลงาน กิจกรรมสุดท้ายที่ดำเนินการภายใต้แนวคิด ต้นกล้าคนดี วิถีอุทัย สร้างวัฒนธรรมต้นกล้าคนดีวิถีอุทัย สร้างผู้บริหารเด่น ครูดี และนักเรียนคุณภาพ คือการพัฒนาทักษะดิจิทัล ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ จำนวน แปด หลักสูตร ซึ่งดำเนินการระหว่างวันที่ สอง ถึง ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน แปด หลักสูตร โดยผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับเกียรติบัตรด้วย สำหรับหลักสูตรทั้ง แปด หลักสูตร ประกอบด้วย หนึ่ง ปั้นครูสู่กราฟิกดีไซน์ สร้างสรรค์งานออกแบบง่ายด้วยแอป Canva วิทยากรโดย นายชัยพัฒน์จิตรกูล ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านวังเกษตร สอง เปลี่ยนเนื้อหาที่วุ่นวายให้กลายเป็นบทเรียนที่แสนสนุกด้วย Word Wall วิทยากรโดย นางสาวดิษราภาศรีนุช ครูผู้ช่วย โรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งสงบ สาม การประยุกต์ใช้ AutoClass ผสานข้อมูลกับ Google Sheet สร้างเอกสารและส่งอีเมลอัตโนมัติ วิทยากรโดย นายกฤษดาปาวา ครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านสะนาราย สี่ สร้างเกมคำถามกับโปรแกรม Kahoot วิทยากรโดย นางสาวเบญจวรรณสาเสือ ครู โรงเรียนบ้านวังเตย ห้า สร้างข้อมูลสารสนเทศง่ายๆ ด้วย Google Sheet และ Google Data Studio วิทยากรโดย นายภูมิชนพรหมสินชัย ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองขุย หก การสร้างแบบทดสอบออนไลน์ด้วย Google Form วิทยากรโดย นางสาวทองเพียรเตยหอม ครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานี เจ็ด สร้างเว็บห้องเรียนออนไลน์ด้วย Google Site วิทยากรโดย ว่าที่ร้อยตรีวีระชัยรัตนโสภา ครู โรงเรียนบ้านเกาะเทโพ แปด โกดออวินบายต้น วิทยากรโดย นายประสานอรุณศรีสุขสันต์ ช่างครุภัณฑ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง ผลการดำเนินงานสามารถพัฒนาบุคลากรในสังกัดและนอกสังกัด รวมถึงผู้สนใจทั่วไป จำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด รายทั่วประเทศ นับว่าประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย ผลการดำเนินงานภายใต้วัฒนธรรมต้นกล้าคนดีวิถีอุทัย นวัตกรรมทรงอิทธิพล สร้างผู้บริหารเด่น ครูดี นักเรียนคุณภาพ ส่งผลให้เกิดผลงานเด่นเป็นที่ประจักษ์ ประกอบด้วย หนึ่ง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ได้รับรางวัลคุรุสดุดี และรางวัลพระพฤหัสบดี ได้แก่ นายอุทัยคำศรีหา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง สอง สถานศึกษาในสังกัดได้รับรางวัลเหรียญทอง หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม คุรุสภา ระดับภูมิภาค ได้รับสิทธิ์เข้าคัดสรรผลงานในระดับประเทศ ได้แก่ โรงเรียนวัดดอนกลอย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุทัยธานีเขตหนึ่ง ในผลงานการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบ สเต็กโมเดล ใต้ร่มมหาวชิรบารมี ต้นกล้าแห่งความดี วิถีดอนกอย สาม สถานศึกษาในสังกัดได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่า โอเบกอวอร์ด ครั้งที่สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ โรงเรียนวัดดอนกลอย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุทัยธานีเขตหนึ่ง สี่ สถานศึกษาในสังกัดมีผลการดำเนินงานเป็นที่ยอมรับในระดับสพฐ โดยสถานศึกษาที่ดำเนินการพัฒนาตนเอง โดยการส่งเสริม สนับสนุน ภายใต้แนวคิด ต้นกล้าคนดี วิถีอุทัย สามารถนำเสนอผลการพัฒนาคุณภาพที่เป็นเลิศ ในรายการโทรทัศน์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวนสองโรงเรียน ในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียน ครั้งที่สาม เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านวังเกษตร อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี และรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียน ครั้งที่เจ็ด เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนวัดดงแขวน อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่ง คณะดำเนินงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ภายใต้แนวคิดต้นกล้าคนดี วิถีอุทัย จะเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั่วประเทศ ทั้งในสถานการณ์ปกติและภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นี้